กราบสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง สบายดีตอนเช้าๆเนาะ พบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเคย มื้อนี้สาวแพงกลับมาเป็นตากล้องให้ป้าเม้ามื้อนี้ มาคือเก่าพี่น้อง มาเบิ่งงานเนาะว่ามันคืบหน้าไปฮอดไสแล้ว
ฮอดหมากหินแหละ
สิได้เอาสะแลงมา
สะแลงแล้วบาด
เดี๋ยวเอาน้ำมา
โอ้ ฮอดหมากหิน จักสิได้ส่ำใดเนาะ
เมื่อยสูบน้ำกะบึดหนึ่ง
กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ทุกคน เดี๋ยวมาสูบน้ำแล้วมาเมื่อย
เมื่อยสูบน้ำกะบึดหนึ่ง ก็เลยมานั่งเซาอยู่
มาขุดนี่กะบึดหนึ่ง บ่อยากไหวเลย
บ่อยากไหวแล้วว่าซั่น เมื่อย
เจอหมากหินอีกบ่หา
เจอหมากหินแล้วบ่
บ่มีน้ำสายยางใครอยู่ มาบ่มเต็มที่ให้มันบก วานนี่
เจ้าบ่มแต่ละเทื่อหลาย หลายคุบ่
โอ้ย เป็นซาวพุ้น สูบมาใส่
สูบหิวมาใส่อยู่
ป้าโธ่ เป็นซาวผู้บ่ม
ว้าย จะมันสิได้ติ นี่นะ เป็นซาว เจ้าเบิ่งดู ลงหน่อยเดียว
โอ้
นี่นะ นี่เห็นบ่การมันเอาจะขุด
โอ้ เอาขุดเปียกบ่เละปีปะ
มันบ่อยากกลืน
เฮ็ดน้ำแล้งมันยากพี่น้องเอ้ย
มันบ่อยากกลืนได้เฮ้ย
เฮ็ดนาเดือน 5 ดินก็แข็งเนาะ
ดินแข็งปานหัวพี่หลอน
โอ้
เอาเจ้าแกงหัว
แกงหัวเลย เอ๊ะ ใกล้สิได้เลยซ้ำ
เออ หากันได้แม่นปลาย
เอาลงอีก เพราะว่าศอกหนึ่ง คันว่าอย่างบ่ได้กะ
ได้ดอก บาดนี้เอาสไลด์มาซับเนาะเฮ้ย
แม่น
มันหินน้ำหน่อได้เฮ้ย
กำลังปรึกษากันพี่น้อง มันฮอดดินแข็ง มันฮอดหมากขี้หินแล้ว
ดินแห่
หินแห่นะ
สะแลงเนาะเฮ้ย สะแลง
ดินปนหินแม่เหล็กสะแลงทาง
มื้อแลงสิมาจัดการมัน เอาสะแลง
มันบกของง่ายเด้พี่น้องเอ้ย
บ่บกเนาะเฮ้ย สิคนมาใส่อีก คันน้ำบ่มานี่แห้งบ่ได้แล้วมันหมากหินเนาะเฮ้ย
โอ้ย แห้งบ่ได้จักดีแหละ
มาไว้
ป้า ดิน <coughs> ดินตัวคน
มาไว้วานนี่เดี๋ยวเบิดมื้อได้ แต่คืนวานนี่ คนกับอาวจะมาใส่ ทุกกลางคืนบัดเมียบัดตื่นมาบัดเมียไข้ ภาษามันแล้ว
สร้างปูกระเบื้องก็มาปู
มันบ่ว่าง
ฮอดกลางคืนเนาะพี่น้องเนาะ กลางเว็นก็ยาก เพราะว่าทั้งเวียกรวมทั้งอีหยัง
ไข่ ไข่เราบ่ได้มาเฮ็ดนี่
โอ้ย นี่บ่ได้ให้เรากรีดร่องได้นี่ ที่ได้ยาบ่ได้
เต็มเลยนี่
นี่เต็มเลย
เอาตะปูแล้วมาขีด
เดี๋ยวติละเนี่ยเด้อ เราเห็นละมา
ได้เลย เอาตะปูมาขีดมันแข็งแล้วบ่นี่
ปูขึ้นนี่ได้นี่เนาะ แม่นบ่
ปูเนี่ยไดบายเบิ่งดีกว่า คือแข็งแท้
ปูเฮิงปานใด
บ่แม่นแต่คืนว่า
ว่านเฮาบ่ได้ย่างออกมาว่าน
เช้าวาน
เออว่านนี่ ตอนบ่ายว่านนี่เพราะว่า
ว่า เห็นบอกเขาไปถามน่ะเด้ว่าปูนมาแล้วบ่น่ะ
ปูนฮักก็มา แม่น
แล้วก็กะสิคำหั่นแหล้วเนาะของปูคำ
กระเบื้องก็สิบ่พออีกนี่
ได้ใช้เบิดแล้วบ่นี่
เด้เหลือสองกล่อง
นี่เผื่อเขาเก็บเศษเก็บเศษ
อีกจักกล่องบาดนี้
เก็บอีกได้เฮ้ย หัวตะปูก็คืออึดแท้เฮ้ย
เอียงหาได้อาได้บ่จักเด่น
เอาหัวตะปู
ว่าเฮือนหลังนี้เขาบ่ใส่ตะปูเนาะเขามีแต่ใส่ยิงเอา
หัวตะปูกับหัวตะปูใหญ่มันต้องหัวตะปูสาม เถอะอีพ่ออีแม่หัวตะปู
อาเพิ่นว่าขุดห้องน้ำก็เมื่อยแต่หิวน้ำมาใส่ว่าซั่น
น้ำมันบ่มีน้ำใดเนาะ เป็นขี้ลายแล้วว่าแบบนี้
โอ้ยยังหกยังเหืออยู่
เดี๋ยวเฮ้ยยังอ่อนอยู่ได้เฮ้ยขีดก็ได้
กีดรถอ่ะ เออมันมาเห็ดกลางคืนเนาะนี่เนาะ กีดรถก็จะเห็ดบ่ได้ละ
บ่ได้แล้วหลอกบ่ได้อ้าว
เออใครอยู่คุณจะกู้นู่นไหนจังหน่อยละอย่า
โน่นแหละตัวนี้
โผล่แล้ว
หมอนี่บุบลง
อย่าเพราะมันโผล่ในเดียว
เพราะมันทำไม่ได้ดอก
เออต้องกีดแต่ตอนนี้ อาศัยตะปู ผู้เจ้าเราบ่ได้มาเบิ่งดอกพี่น้องเอ้ยป้าเมากับเมื่อยน้ำเนาะกันสิไปนำกะ เพื่อนอยู่ทางใต้ ป้าเมาอยู่ทางกลาง สาวแพงอยู่คุมเหนือ สิให้ป้าเมาไปเอิ้นกูเถื่อกูเถื่อบ่มาเบิ่งของตัวเอง ป้าเมากะ ยอมแล้วเมื่อยเนาะสำแลนเฮ็ดเวียกให้นี่กะ หลายแล้วยังใช้ไปนำคนอีก ก็บ่ต้องคิดหยังมากมายเด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่คอมเมนต์เข้ามา สบายดีเด้อ FC ทุกท่านทั้งฝั่งไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศ อยู่ทั้งใดก็ดีเนาะอีกแน่ๆก่อนเพราะว่า
อันนี้ก็ได้มันสีแข็งสีเสียดบ่อยาก
มันสิขี้ไล่
ป้าเมาฮ้อนป้าเมาลบว่าซะ นางเว้าคักๆ
กีดให้แน่
แต่เด้
ทำบุญอาเอ้ยทำบุญให้คนพิการ
โอ้ย ทำบุญนั่นแหละจังเป็นนั่นนี่ ทำบ่ทำบุญมันบ่เป็นนั่นนี่ดอก
เบิ่งจะคมเด้อมันเราปูเอาระดับออกมามันคานมันบุกเข้าไป ขอบพระคุณเด้อผู้ใหญ่ใจบุญทั้งหลายเนาะทุกท่านทั้งอยู่สหรัฐอเมริกาบ่ว่าสิเป็นเอื้อยจ่อยเนาะผู้เพิ่นเป็นหลักกะแล้วก็มีอ้ายแล้วก็มีน้องอยู่ทางญี่ปุ่นผู้เป็นหลักใหญ่ๆเลยเนาะกะสำเร็จมาเป็นหลังเฮือนละพี่น้อง
โอ้ยสำนึกก็ดีแหละ
ป้าเมากะ ตั้งเป้าไว้ตั้งแต่ทำอิฐเพราะว่าอยากเฮ็ดเฮือนให้น้องขวัญกับเมียบ่เนาะ เมียไอ้จ่อยหั่นแหละน้องขวัญกับแม่ มีเด็กน้อยสองคนแล้วก็มีอันเอื้อยหั่นแหละ ก็บ่คิดกาเฮ็ดกาคิดว่าสิอาศัยเพิ่นแน่เนาะไอ้จ่อยสิให้มาเป็น ผู้ซอยจับซอยบายซอยให้ ผู้ซอยว่าซะมันลดบ่คือเขิดพี่น้องยากเติบ ยากเติบก็ดึงกันมาจนปานนี่เนาะพี่น้องเนาะป้าเมาก็สู่ส้นมาจนปานนี่ ย้อนหยังย้อนอยากให้น้องขวัญนะมีเฮือนอยู่เนาะเฮาก็บ่หนีรักเนาะพี่น้อง ตั้งเป้าตั้งรักไว้ก็บ่อยากหนีเนาะอาเนาะ
อืม
เฮาก็ตามเดิมเอามานั่งคุยกับอาพี่ดอก
แค่อะไรก็ตาม
แม่นอยากเนี่ยได้ก็ตามเล่าไอ้จ่อยเนาะป้าเมาคิดไว้แล้วว่า
ไปให้มันจบความสำเร็จพุ่นแหละ
FC เว้ามาน่ะถือเบิดพี่น้องเอ้ยเพิ่นคอมเมนต์มาน่ะ ถือเบิดแม่นความเพิ่นแต่ว่าเฮากะ เป็นหยังเฮาจึงเฮ็ดต่อไปเฮาอยากให้เป้าหมายเฮานี่สำเร็จเพราะว่าอยากให้น้องมีเฮือนอยู่ให้เมียเรามีเฮือนอยู่ แต่สำหรับเรานะ ป้าเมาว่าเรานั่น บ่ได้พิการพี่น้องเอ้ย ห่างกายอุดมสมบูรณ์เบิดแต่ความคิดเราพิการไปแล้วไอ้จ่อยค่ะ ความคิดพิการนะพี่น้อง พิการจังได้พิการและทั้งพิการทางด้านที่สิมาพัฒนาให้ตัวเองมี บ่อยู่บ่งเศร้ามีชีวิตที่ดีขึ้นนี่มันพิการไปเบิดเลย ป้าเมาเบิ่งคักแล้วบัดนี้ตะกี้ป้าเมาก็บ่จัก เนาะพี่น้องก็ขอประทานอภัยหลายๆเนาะ แต่ว่าป้าเมาก็บ่หนีพี่น้องเอ้ยบ่หนี ป้าเมาจึงดึงเอาญาติพี่น้องเขามาซอยเรือนี่ป้าเมาบ่ไหวพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
จนแล้วพุ่นแหละ
เพราะว่า อาอ้าวนี่เป็นคน ซอยป้าเมามาตลอดบ่ว่าสิเรื่องหยังเรื่องหยังทุกข์ยาก ดึงกันพี่น้องเอ้ยเรื่องเฮ็ดให้ใส่หน้าอิหยังก็แล้วแต่ ความอยู่ความกินป้าเมาก็เลยพึ่งทั้งอาวกับอาเนาะ บางคนว่าคือบ่จ้างไอ้จอยไอ้จอยน่ะถึงสิบ่ใส่เราก็ซ้ำจ้างอยู่แล้วเพราะว่าบางเทื่อเราขาดแคลนเราก็มาเอาเงินไปใช้เนาะพี่น้อง บางเทื่อก็ลูกบ่สบายก็มาเอาสินะ ป้าเมาก็คิดว่าอยากให้เพิ่นนั่นแหละเป็นหลักเป็นแหล่งดูแลอันนั้นอันนี้เก็บกวาด แต่ว่าทำอิฐกะ ป้าเมาไปคุ้มเอาทำอิฐนะป้าเมาไปสักส่วนของแนวเริ่มต้นเนาะก็ได้เรื่องอยู่ก็เฮ็ดอยู่ แต่ว่าต่อมานี่มัน ป้าเมาเมื่อยนำพี่น้องเวลาสิเฮ็ดหยังก็ต้องเฮาไปนำซ้ำว่าเฮานี่ เป็นเจ้าของเฮือนเนาะซ้ำเฮานี่เป็นเจ้าของเฮือนและเราน่ะเป็นผู้อื่นแต่ที่จริงน่ะเราเป็นเจ้าของเฮือนป้าเมาเป็นคนอื่น ป้าเมาเลยตัดออกไปซะเนาะบ่เอามาใส่สมองซะ เราเป็นคนพิการไปเลยพี่น้อง <laughs> ซอยคนพิการเด้อพี่น้องเด้อ
พิการบ่เทือน
โดยพิการประเทือนเด้อพี่น้องคอมเมนต์มาหลายๆให้กำลังใจป้าเมาสุดๆเด้อ <laughs> ก็ขอบพระคุณเนาะทั้งเอื้อยผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเพิ่นทั้งเอื้อยทั้งอ้ายแล้วก็ทุกๆคนที่เพิ่นเข้าใจเนาะเพิ่นก็ให้กำลังใจป้าเมาตลอดถ้าเฮาเฮ็ดความดีเนาะนอนก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุขเพิ่นว่าย่างไปก็เป็นสุขเนาะ ป้าเมามาคิดคักหลายๆคนเนาะบ่ว่าแต่ FC บ้านป้าเมาก็เว้าคือกัน คนในหมู่บ้านป้าเว้านี่เขายังเว้าเนาะสาวแพง
แม่น
เว้าหลายเขาว่าโอ้ยเจ้าไปเป็นข่อยเขายังบ่ไปเฮ็ดให้อันไอ้จ่อยหาเขาว่า ป้าเม้าก็เลย ป้าเม้าก็ท้อคือกันพี่น้องท้อคือกัน เพราะว่ามันหลายเวียกหลายงานเนาะเฮาเฮ็ดให้หมู่แต่ว่าเฮาบ่ได้คิดว่าสิเฮ็ดจนปานนั้นนะพี่น้องเฮาบ่ได้คิดว่าสิต้องไปเล่นไปเต้นไปมาเก็บทุกอย่างนะเฮาบ่ได้คิดจนปานนั้นนะ
แม่นเฮาอันเฮาซอยแต่แบบว่าซอยเว้าซอยหยังเนาะ
ที่ปัจจุบัน แม น ซอยเว้าหาเงินหาคำมาให้เฮ็ดซอย จ่ายเงินจ่ายคำบริหารป้าเมาคิดแต่ซ้ำนี่
คิดแต่ก่อน
คิดก่อนแต่ที่จริงมันกลัวหันพี่น้อง มื้อนั้นกับป้าเมาออกมาเก็บกวาดนี่มาเก็บขยะเกลื่อนอยู่ป้าเมาออกมาเก็บเองผู้กองผู้บ่ทันจูดฮะ ป้าเมาออกมาเมียนแต่ละมื้อละเว้นป้าเมาออกมาตรวจเบิ่งพี่น้องเอ้ยมันซ้ำเฮือนป้าเมามันซ้ำบ่แม่นเฮือนไอ้จ่อยซ้ำแต่ว่าป้าเมาก็ยัง บ่นี้รักพี่น้องยังเฮ็ดอยู่คือเก่า เฮ็ดให้เพิ่นป้าเมาแล้วมาคิดจังซี่โอ้คนเฮานี่เนาะ ป้าเมานี่พิการได้ก็มาคิดแล้ว หลังกับโคตรมึงดูแต่ความคิด จิตใจป้าเมาบ่ได้พิการแต่เล่านะเป็นคนสมบูรณ์แต่ความคิดเราพิการพี่น้องเลย แม้กระทั่งเฮ็ดบ่อนอยู่ให้ตัวเองยังบ่กระตือรือร้นให้คิดเบิ่งพี่น้องมันบ่น่าแปลกเลย เราสิไปอยู่กับตอบแต่น่ะเราบ่มีความคิด
<laughs>
<laughs> ความคิดเราพิการ
ตะกี้ว่าสิบ่คิดว่าสิพิการปานนี้เนาะ
แม่น <laughs> อยากหัวซ้ำพี่น้องเอ้ย
บัดเอาเขาจริงๆเขาในวงในพี่น้องเอ้ยจังได้ฮู้ว่าพิการ
<laughs> พิการเบิดเฮือน
พิการเบิดเฮือน
พิการเบิดเฮือนพี่น้องเอ้ยเนาะอา จะว่า อานี่เพิ่นก็เจ็บแอวอยู่ได้แต่เพิ่นก็อดเอามาสูบน้ำหิวไปมาให้
โอ้ บ่ได้ขุดดอกพ่อใหญ่ขุด
เอามาขุด ให้พ่อใหญ่ขุดให้เอาให้แล้วมาขุดซอยกันพี่น้อง
ซอยกันนี่แหละ ให้มันแล้วซะ
ซอยในอาเอ้ยซอยเอาบุญแน่ว่ะโพดโพละได้ข่อยบ่จักแล้วว่ะ แนวได้เฮาก็อยากให้สำเร็จเนาะพี่น้องเนาะในเมื่อผู้ใหญ่เพิ่นก็ไว้วางใจเฮา
แม่นนั่นแหละ
ให้มาเฮ็ดให้เฮาก็เฮ็ดตามความสามารถเฮาให้มันเบิดงบเนาะพี่น้องเบิดงบก็คือเฮาหยุดเพราะว่าถ้าบ่มีไผซอยเข้ามาเฮาก็หยุดเนาะพี่น้องถ้ายังมีเงินอยู่ได้สำได้เฮาก็บืนไปเนาะบืนไปตามกำลังเหือแห้งเฮา ป้าเมาเฮ็ดบ่ไหวป้าเมาก็เอิ้นพี่น้องมาซอยเนาะพี่น้องเนาะ คันเอิ้นเล่านี่ มันปวดหัวพี่น้อง ต้องขออนุญาตหลายๆขออภัยที่ต้องเว้าความจริงเว้าตรงเนาะพี่น้องเนาะ สิไปนำหาคนนี่มันปวดหัวพี่น้องเอ้ย <laughs> เมื่อยกับเมื่อย เมื่อยแล่นเต้นเฮ็ดให้นี่ก็พอแห้งยังสิไปหานำหาคนอีกเนาะเอาเว้าสำนักกาสิเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะให้คิดเชื่อว่า เฮ็ดให้คนพิการเบิดเฮือนเด้อพี่น้องเด้อบุญเฮาสิได้บริสุทธิ์ผุดผ่องเนาะสิบ่ได้มีแนวแปะเปื้อนมาเนาะสาวแพงเนาะอา
โดย
เฮาต้องคิดว่าเฮ็ดให้คนพิการเบิดเฮือนพี่น้องเอ้ยป้าเมาคิดแล้วบัดนี้ มีคนเว้าใส่ป้าเมาหลายจังซั่นจังซี่ คือสำบายแท้ว่า คือสำบายแท้คนเบิดบ้านบ่มีจังซี่ดอกมีคนเฮ็ดเฮือนให้อยู่มันโพดดอกบ่ออกบ่เบิ่งมาแย่งเลยหลายพี่น้องเอ้ยคนในบ้านนี่เขาเว้าให้ป้าเมาฟังป้าเมาก็เลยว่า ป้าเมาก็เลยตั้งคำถามขึ้นมาว่าเฮ้ยว่า สมมุติเด้อพี่น้องสมมุติขึ้นมาเฮ้ยสมมุติว่ามีคนเฮ็ดให้โตน่ะซ้ำนี่ แต่ว่าขออนุญาตเด้อพี่น้องแต่ว่าให้มีลูกคือไอ้จ่อยน่ะโตสิเอาบ่ป้าเมาว่า บ่เอาแล้วว่าซั่นนั่นเห็นบ่ว่าเฮ็ดให้เล่าโลดบ่ต้องไปคิดหยังมากมายป้าเมาว่าเฮ็ดให้คนพิการ คิดว่าพิการเบิดเฮือนเนาะอาเนาะคิดจังซี่ได้พี่น้องเฮาจังสิเป็นสุขเนาะ เฮาคิดแบบนี้แหละจิตใจเฮาเป็นสุขเฮาเฮ็ดให้เฮาก็เฮ็ดแบบ
ยังมากมายนะ
แม่นเฮาก็เฮ็ดแบบเป็นสุขพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดให้เพิ่นอยู่สบายแล้วก็พอ
พี่น้อง FC ทุกคนที่เข้ามาสนับสนุนเบิ่งช่องสาวแพงกะ ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อคอมเมนต์มาน่ะถูกต้องเบิดพี่น้องเอ้ยผู้ขาอยากหัวซ้ำ <laughs> ผู้เบิ่งซ้ำนี่ล่ะผู้อยู่กับที่นี่มันสิซ้ำได้พี่น้อง เนาะอา
แม่นนะ
<laughs> สาวแพงเด้ว่าจังได คือบ่ปาก
หน่อยสิเว้าให้หยังป้าเมาเว้าเบิด
<laughs>
เห็นดีกันนั่นแหละเนาะ
คันสาวแพงเว้านี่บ่เว้าหลายเรื่องเนาะเว้าสั้นๆเนาะพี่น้อง บ่ว่าหลายเรื่อง <laughs> ให้ป้าเมาเว้าผู้เราเว้ายาว
แล้วก็ วันนี้พี่น้องเอ้ยมันบ่ตามเฮาคิดเด้อคันกระเบื้องนี่ก็บ่พอนี่ ทุกอย่างที่เฮาคาดไว้ว่าสำนันนี่มันสิบ่พอ
พอดอก
กระเบื้องบ่พอ ปูนนี่ก็บ่พอนี่สั่งมาอีก10
บ่พอ
สอบกระเบื้องก็บ่พอได้เหลืออีก2บัดนี้ ซื้อมา30กล่องนี่บ่พอนี่
เก็บเศษเนาะ
ก็สิได้ซื้อใหม่พี่น้องซื้อใหม่
ก็สิ
เงินคำเฮาก็บ่มีหลายพี่น้องเอ้ย ป้าเมามีเหตุผลเด้อที่บ่บอกจำนวนเงินเพราะว่า ลางเทื่อกะ มันเบิดละผัดมีผู้มาซอยอีกมันบ่เป็นก้อนเทื่อเดียวพี่น้องลางเทื่อ 2,000 ลางเทื่อ500ลางเทื่อ1,000 บาทสินะ และเบิดเท่าใด
เฮาก็เอาไปซื้อตลอดเนาะ
แม่นเอามาซอยแล้วก็ไปซื้อสินะพี่น้องเบิดเท่าใดป้าเมาจังสิสรุปให้ฟัง
มันแล้วก่อนบ่ป้าเมา
เนาะบัดมันแล้วเฮือนก่อน
มันแล้วจังสรุปแต่เดียวเนาะ
มันแล้วก่อนผู้ขาจังสิสรุปให้ฟังเด้อเงินคำกำแก้วหันแต่ว่าเรื่องที่ว่า FC อันท่านผู้ใหญ่ฝากเงินมาให้นั่นป้าเมาคุยกับเพิ่นส่วนโตแล้วบ่มีปัญหาเนาะแต่ป้าเมาอยากเว้าให้ FC อันผู้เขามาเบิ่งมาส้มหูจักนำว่าเบิดเท่าใดเฮือน เฮือนหลังบ่ได้ใหญ่นี่พี่น้องแต่ว่าเฮ็ดให้มันกระทัดหัดเฮ็ดให้มันเป็นตาอยู่ว่าซะใส่งบซ้ำใด ค่าจ่ายค่านั่นค่านี่ค่าสร้างเบิดส่ำใด ค่าซื้ออุปกรณ์เบิดส่ำใดเนาะ สิได้อันฮู้จักนำกันพี่น้องแล้วซะก่อนเด้อป้าเม้าจะสิเว้าให้ฟัง
ปิดคลิปป้าเม้า
เนาะสุดท้ายก็สิขอปิดคลิปเนาะพี่น้องเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องสาวแพงเนี่ยเด้อ สำบายดีขอบพระคุณหลายๆทุกท่านที่เข้ามารับชม